สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพูดเกี่ยวกับการวิเคราะห์ต้นทุนปริมาณและกำไรของวิชาหลักการบัญชีค่ะ ต้นทุนคงที่เป็นต้นทุนที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตามปริมาณหรือการผลิต หรือขายสินค้า เช่น ค่าเช่าอาคาร ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์การผลิต เป็นต้น ไม่ว่าบริษัทจะผลิตกี่หน่วย ต้นทุนเหล่านี้จะยังคงเท่าเดิม ต้นซึ่งต้นทุนประเภทนี้จะมีผลต่อการคำนวณจุดคุ้มทุน เพราะถ้าหากต้นทุนคงที่เพิ่มขึ้น ก็จะทำให้จุดคุ้มทุนสูงขึ้นเช่นกัน ต้นทุนผันแปรนะคะ เป็นต้นทุนต้นทุนที่เปลี่ยนแปลงตามปริมาณการผลิตหรือขายสินค้า เช่น ต้นทุนวัตถุดิบ ค่าแรงโดยตรง ค่าไฟฟ้าที่ใช้ในการผลิตต้นทุนเหล่านี้จะเพิ่มขึ้น หรือลดลงตามหน่วยจำนวนหน่วยที่ผลิต ยิ่งผลิตมาก ต้นทุนผันแปรก็ยิ่งเพิ่มขึ้น จุดคุ้มทุนหมายถึงปริมาณการผลิตหรือการขายที่ทำให้รายได้รวมเท่ากับต้นทุนรวม ไม่มีการขาดทุนหรือกำไร จุดคุ้มทุนเป็นตัวบ่งบอกว่าบริษัทต้องผลิตและขายสินค้าอย่างน้อยกี่หน่วย จึงจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมด เมื่อธุรกิจทราบจุดคุ้มทุน จะสามารถนำไปใช้ในการวางแผนกำไร การตั้งค่าสินค้า และควบคุมต้นทุนได้ สูตรจุดคุ้มทุน จุดคุ้มทุนเท่ากับต้นทุนคงที่ที่เราขายต่อหน่วย ลบต้นทุนผันแปรต่อหน่วย โดยการใช้สูตรนี้จะช่วยให้ผู้ประกอบการทราบว่าต้องขายสินค้าอีกกี่หน่วยจึงจะคุ้มกับต้นทุนทั้งหมด
แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับจุดคุ้มทุนนะคะ จุดคุ้มทุนหรือ break even point ก็คือระดับปริมาณขายที่โครงการมีกำไรเป็นศูนย์ หรือเป็นจุดที่ไม่มีกำไรและไม่ขาดทุน ซึ่งเป็นจุดที่รายได้เท่ากับค่าใช้จ่ายพอดี การวิเคราะห์จุดคุ้มทุนโดยใช้กำไรส่วนเกิน เป็นการนำความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุนปริมาณกำไรมาคำนวณ ถ้ากำไรส่วนเกินต่อหน่วยสูงก็จะทำให้สามารถนำมาชดเชยกับต้นทุนคงที่ได้ดี เมื่อกิจการสามารถขายสินค้าได้จำนวนมากพอที่จะมีกำไรส่วนเกินไปชดเชยต้นทุนคงที่ได้ทั้งหมด เราเรียกว่าปริมาณขายณจุดคุ้มทุน และเมื่อกิจการขายได้มากกว่าจุดคุ้มทุน กำไรส่วนเกินนั้นจะกลายเป็นกำไรสุทธิ ความสัมพันธ์ของจุดคุ้มทุน ข้อมูลบริษัท วี ดับเบิลยู เอ็กซ์ ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ไอ วัตถุดิบต่อหน่วย เก้าสิบห้า บาท ค่าแรงโดยตรงต่อหน่วย หกสิบ บาท ค่าเสื่อมราคาเครื่องมือ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อปี ค่าเช่าคลังสินค้า หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อปี ค่าโฆษณา แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อปี ค่าไฟฟ้า สอง บาทต่อหน่วย ราคาขายสินค้า สองร้อยห้าสิบ บาท กำลังการผลิตสูงสุด หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วยต่อปี
โดยคำถามของข้อที่หนึ่งนะคะก็คือแยกแยะต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปรต้นทุนคงที่ค่ะ โดยต้นทุนคงที่คือต้นทุนที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามปริมาณการผลิตมีดังนี้ค่ะ ค่าเสื่อมราคาเครื่องมือ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อปี ค่าเช่าคลังสินค้า หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อปี ค่าโฆษณา แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อปี รวมต้นทุนคงที่เป็น สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทต่อปีค่ะ ส่วนต้นทุนผันแปรนะคะ ก็คือต้นทุนที่เปลี่ยนแปลงตามปริมาณการผลิตมีดังนี้ค่ะ วัตถุดิบ เก้าสิบห้า บาทต่อหน่วย ค่าแรงโดยตรง หกสิบ บาทต่อหน่วย ค่าไฟฟ้า สอง บาทต่อหน่วย รวมต้นทุนผันแปรนะคะ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทต่อหน่วยค่ะ สรุปก็คือต้นทุนคงที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทต่อปีนะคะ แล้วก็ต้นทุนผันแปรเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทต่อหน่วยค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่สองนะคะ คำนวณต้นทุนผันแปรต่อหน่วยค่ะ คือผลรวมของต้นทุนที่เปลี่ยนแปลงตามการผลิตสินค้าต่อหนึ่งหน่วย โดยประกอบด้วยวัตถุดิบ เก้าสิบห้า บาทต่อหน่วย ค่าแรงโดยตรง หกสิบ บาทต่อหน่วย ค่าไฟฟ้า สอง บาทต่อหน่วย คำนวณเป็นต้นทุนผันแปรต่อหน่วยเท่ากับวัตถุดิบบวกค่าแรงโดยตรงบวกค่าไฟฟ้า ก็เท่ากับ เก้าสิบห้า บวก หกสิบ บวก สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทต่อหน่วยค่ะ สรุปก็คือต้นทุนผันแปร หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทต่อหน่วยค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่สามค่ะ คำนวณจุดคุ้มทุนของบริษัท วี ดับเบิลยู เอ็กซ์ ค่ะ จุดคุ้มทุนคือจำนวนสินค้าที่บริษัทต้องขายให้ได้เพื่อที่จะคืนทุนค่ะ จุดคุ้มทุนคำนวณจากการหารต้นทุนคงที่ด้วยกำไรต่อสินค้า หนึ่ง หน่วย หากขายได้มากกว่าจุดคุ้มทุนคือกำไร แต่ว่าถ้าต่ำกว่าเนี่ยจุดคุ้มทุนก็จะแปลว่ามันขาดทุนค่ะ โดยการคำนวณนะคะก็คือจุดคุ้มทุนต่อหน่วยก็เท่ากับต้นทุนคงที่หารราคาต่อหน่วยลบต้นทุนผันแปรต่อหน่วย ก็จะแทนค่าเป็นแทนค่าเป็น สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท หาร สองร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ก็จะเท่ากับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท หาร เก้าสิบสาม แล้วก็จะเท่ากับ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ สรุปก็จะเป็นบริษัท วี ดับเบิลยู เอ็กซ์ ต้องขายสินค้าอย่างน้อย สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ หน่วย เพื่อให้ให้ถึงจุดคุ้มทุนถึงจะไม่ขาดทุนค่ะ
ข้อสี่นะคะ หากบริษัท วี ดับเบิลยู เอ็กซ์ ต้องการกำไร หกแสน บาทต่อปี ต้องผลิตและขายกี่หน่วย สูตรนะคะ ต้นทุนคงที่บวกกำไรที่ต้องการ หารด้วยราคาขายต่อหน่วย ลบต้นทุนผันแปรต่อหน่วยค่ะ แทนค่านะคะ ก็จะได้ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท บวกกับ หกแสน ทั้งหมดหารด้วย สองร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท หารด้วย เก้าสิบสาม ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสอง ค่ะ สรุปนะคะ หากบริษัทต้องการกำไร หกแสน บาท จะต้องขายสินค้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสอง หน่วยค่ะ ข้อ ห้า หากต้นทุนแรงงานทางตรงเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบ บาท สิบ บาทต่อหน่วย จะส่งผลอย่างไรต่อจุดคุ้มทุน ต้นทุนผันแปรใหม่ก็จะเท่ากับ เก้าสิบห้า บวก เจ็ดสิบ บวก สอง จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทต่อหน่วยค่ะ คำนวณจุด คำนวณจุดคุ้มทุนใหม่นะคะ ก็จะได้เท่ากับต้นทุนคงที่ หารด้วยราคาขายต่อหน่วย ลบต้นทุนผันแปรต่อหน่วย แทนค่านะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท หารด้วย สองร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด จะเท่ากับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท หารด้วย แปดสิบสาม ก็จะได้เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ สรุปนะคะ จากเดิมต้องขาย สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ หน่วยจึงจะคุ้มทุน หากต้นทุนค่าแรงทางตรงเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบ ต่อหน่วย จะต้อง จะทำให้ต้องขายอย่างน้อย ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จึงจะคุ้มทุน ต้องขายเพิ่ม ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หน่วยค่ะ